สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Gold Scope by YLG นะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนนท์ชนนท์กวางพิชกุลจากฝ่ายวิเคราะห์การลงทุน บริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าประเด็นของเราเนี่ยจะอยู่วนเวียนอยู่ในประเด็นเดิมๆนะครับ แต่ก็ต้องมาอัปเดต detail กันนะครับ เพราะว่า ก็จะมีถ้อยแถลงจากเจ้าหน้าที่เฟดบางท่านนะครับ ก็เป็นภาพที่แถลงแล้วก็มีความคิดเห็นเกี่ยวข้องกับหลากหลายเรื่องสำคัญเลยนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่านอกจากถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่บางคนแล้วนะครับ มีอีกหนึ่งเรื่องที่ก็ต้อง ตามข่าวกันนะครับ เพราะว่าค่อนข้างสำคัญเลยคือเป็นเรื่องทางฝั่งของศาลชั้นต้นนะครับที่ มีการ ระงับคำสั่งปลดพนักงานรัฐบาลกลางของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับ เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องต่อยอดมาจากเมื่อวานนี้นะครับที่ทางฝั่งของรัฐบาลเนี่ยหรือคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับเขาได้มีการกดดันฝั่งเดโมแครตนะครับซึ่งเป็นคนละข้างกับเขาเขาอยู่ริพับลิกันนะครับเขามีการกดดันอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็กดดันว่าการ shutdown เนี่ยมันเป็นผลมาจากการที่เดโมแครตเนี่ยไม่ยอมโหวตให้ผ่านร่างงบประมาณนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยก็คือแบบกากบาททุกรอบ ฝั่งริพับลิกันเนี่ยก็คือโหวตให้ผ่านแล้วแต่ติดอยู่ที่เดโมแครตนั่นแหละ ภาพแบบนี้เนี่ยก็เลยเป็นภาพที่พยายามจะ กดดันนะครับอยู่เรื่อยๆนะฮะล่าสุดเนี่ยก็เลยเป็นภาพที่สั่งปลดพนักงานประมาณสักกว่า 4,000 คน 4,100 คนใน 8 หน่วยงานของภาครัฐนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นศาลชั้นต้นนะครับที่ ได้รับเรื่องมานะครับ จาก สหภาพแรงงานนะฮะก็ได้มีการมีส่งตัวแทนเนี่ยยื่นฟ้องนะครับว่าการเลิกจ้าง 4,000 กว่าคนนี้มันผิดกฎหมายนะครับ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ Budget Director ของ White House นะครับหรือว่าเป็นผอ.ด้านงบประมาณของทำเนียบขาวเนี่ย เขาเคยให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งนะครับ บอกว่าพนักงานรัฐบาลกลางกว่า 10,000 คนเนี่ยอาจจะต้องตกงานจากเหตุการณ์ government shutdown นะครับ พอเหตุการณ์ถัดมาปุ๊บเมื่อวานนี้โดนัลด์ทรัมป์ยื่นจดหมายนะครับสั่งปลดพนักงานกว่า 4,000 คนนะครับ เสร็จแล้วสหภาพแรงงานไปยื่นฟ้องศาลปุ๊บศาลชั้นต้นนะครับหรือภาษาอังกฤษคือ District Court นะครับก็เป็นศาลแขวงนะฮะตามภาษาบ้านเราเนี่ยได้มีการสั่งระงับคำสั่งดังกล่าวชั่วคราวเพื่อไปพิจารณาในชั้นศาลต่อไปนะครับเขาให้เหตุผลว่า โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่สามารถทำแบบนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นแรงจูงใจทางการเมืองที่ชัดเจนนะครับ จากก่อนหน้านี้เนี่ยคุณโดนัลด์ทรัมป์เขาเคยบอกอย่างชัดเจนนะครับว่าถ้ามันจะต้องมีการเลิกจ้างนะครับลดพนักงานในภาครัฐจริงๆเนี่ยเขาจะมุ่งเป้าไปที่หน่วยงานของพรรคเดโมแครตเลยนะครับ ก็เลยเป็นภาพที่การปลดพนักงานเนี่ยเป็นเรื่องในแง่ของการเมืองนะครับ ตอบโต้ที่เดโมแครตเนี่ย ไม่ยอมที่จะโหวตผ่านร่างงบประมาณ เพราะว่าไม่ได้งบส่วน healthcare ที่เดโมแครตเขาอยากจะได้อะไรแบบนี้ ก็เป็นการตอบโต้กันในแง่ของฝ่ายบริหารเนี่ยตอบโต้ทางฝั่งการเมือง ตอบโต้เดโมแครตนะครับ เรื่องราวนี้เนี่ยมันก็จะเป็น 2 เรื่องปนกันมานะครับ เรื่อง government shutdown แล้วหนึ่งนะครับที่เป็นภาพที่ไม่ค่อยจะดีสำหรับในเรื่องของการลงทุนแต่ดีสำหรับสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำกับ silver นะฮะแต่ก็จะมีเรื่องที่ปนมาก็คือเรื่องของการเมืองนะครับ เป็นความวุ่นวายความผันผวนทางการเมืองที่ จะมีการปลดพนักงาน โดยเฉพาะหน่วยงานทางฝั่งเดโมแครตและมันจะยิ่งยืดเยื้อ มันจะทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา มันจะทำให้ government shutdown เนี่ย ยืดเยื้อนานอาจจะครบเดือนเลยก็ได้ตามที่ตลาดกังวลนะครับ เรื่องที่2นะครับอัปเดตความตึงเครียดทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐสไลด์นี้ก็คือสไลด์ของเมื่อวานนะที่เราอัปเดตกันแล้วแหละว่ามีเหตุการณ์หลักๆเนี่ยเริ่มต้นมาจาก rare earth นะครับซึ่งก่อนที่จะเริ่มมาจาก rare earth เนี่ยมันก็มีทางฝั่งของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ออกมา เคยบอกนะครับว่าจีนเนี่ยยกเลิกนำเข้าถั่วเหลืองจากสหรัฐไปนะครับว่าง่ายก็คือจีนเนี่ยเลิกซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐสหรัฐก็ขาดรายได้ตรงนี้ ซึ่งเป็นรายได้มากกว่า supply 50%ของถั่วเหลืองที่ผลิตในสหรัฐนะครับ รายได้จากถั่วเหลืองตรงนี้หายไปของสหรัฐเขาก็แสดงท่าทีที่ไม่พอใจ แล้วก็บอกว่า เรื่องนี้ทรัมป์จะไปคุยกับคุณสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของทางฝั่งจีน ที่การประชุมเอเปกสิ้นเดือนนี้ 31 ตุลานะครับ และเรื่องราวมันก็เริ่มต้นด้วยการที่จีนเนี่ยคุมเข้มในเรื่องของการส่งออก rare earth นะฮะแล้วก็เทคโนโลยีการผลิตด้วยเรื่องแบตเตอรี่ลิเธียมด้วยนะครับ เทคโนโลยีชั้นสูงทั้งหลายเนี่ยจีนเขาค่อนข้างที่จะส่งจำกัดการส่งออกในเรื่องนี้ แล้วก็ลามมา 5 step นะครับ ก็เป็นภาพตีกันไปตีกันมาในเรื่องของ trade war นะครับ แต่รอบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ประเด็นหลักๆเนี่ยมันก็จะมีแค่ 2-3 เรื่องนะครับ เรื่องอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ตอบโต้กันไปมาเป็นแบบเป็นส่วนเพิ่มเติมมากกว่า ส่วนหลักๆเนี่ย ก็จะมีอยู่แค่ ถั่วเหลืองนะครับ จีนจะกลับมาซื้อสหรัฐหรือเปล่าทรัมป์เขาไม่พอใจในแง่นี้ อย่างที่ 2 ก็คือ การที่จีนเนี่ยจำกัดการส่งออกแร่หายากหรือ rare earth เนี่ย ที่มันจำเป็นต่อเทคโนโลยีชั้นสูงโดยเฉพาะอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับสหรัฐก็ไม่พอใจตรงนี้ก็เลยขึ้นภาษี 100% คืนนะครับขู่ว่าจะขึ้นแล้วก็จะเริ่ม 1 พฤศจิกายนเลยหลังจากประชุมเอเปกดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ ตามสิ่งที่เราคาดการณ์เมื่อวานแล้วก็ วันนี้มีนักวิเคราะห์จาก JP Morgan นะฮะออกมาบอกนะครับคาดการณ์คล้ายๆกันก็คือ เขาบอกว่าหลังจากการประชุมเอเปกเนี่ยมีสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดคือน่าจะคุยกันได้ในเรื่องของสหรัฐที่จะไม่เก็บภาษี 100% ต่อจีนนะครับ แล้วก็ด้านข้อจำกัดทางด้านการส่งออกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจีนซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐหรือว่า จีนเนี่ย หรือว่าสหรัฐเนี่ยจะซื้อ rare earth จากจีนเนี่ย นะครับ เรื่องนี้น่าจะผ่อนคลายลงนะครับ นักวิเคราะห์จาก JP Morgan เนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าถึงจะไม่ได้ผ่อนคลาย 100% เนี่ยแต่ว่าเรื่องภาษีนะครับ tariff 100% เนี่ยอาจจะ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ยังไม่เกิดขึ้นอาจจะผ่อนผันเป็นระยะเวลาสั้นๆ30วัน60วันเหมือนกับที่เคยทำมาตลอดนะฮะอาจจะไม่ใช่ยกเลิกไปเลยแต่อย่างน้อยมันก็ดีขึ้นเป็นการผ่อนผัน เช่นเดียวกับข้อจำกัดเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับมันก็จะผ่อนคลายลงนะครับ มากพอที่จะไม่กลายเป็นในเรื่องแบบห้ามเลย 100% อะไรแบบนี้เรื่อง rare earth เนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดให้กับสหรัฐข้อยกเว้นให้กับสหรัฐบ้างนะครับหรือถั่วเหลืองเนี่ยอาจจะเริ่มกลับมาซื้อได้บ้างแบบจากเดิมเนี่ยที่ ถั่วเหลือง 50% ที่ผลิตในสหรัฐเนี่ยถูกส่งให้จีนไปรายได้ค่อนข้างเยอะของสหรัฐนะครับอาจจะกลับมาเริ่มซื้อสัก 10% 20% อะไรแบบนี้นะฮะก็จะเป็นภาพที่ JP Morgan วิเคราะห์ว่าน่าจะผ่อนคลายลงมาบ้างอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะผ่อนผันแต่ก็อาจจะไม่ใช่ผ่อนผันสงบโดยสิ้นเชิงนะครับจะเป็นภาพที่มีพัฒนาการในเชิงบวกแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก่อนที่จะถึงในช่วงการประชุมเอเปก31 ตุลาคมเนี่ย เขาก็บอกว่าระหว่างนี้เนี่ยก็คือวันนี้เป็นวันที่ 16 ใช่ไหมครับระหว่าง 16 17 18 จนถึงแบบ 30 ตุลาคมเนี่ย เรื่องราวมันอาจจะมีความตึงเครียดอยู่นะอาจจะมีการตอบโต้ในส่วนอื่นนะครับ ตอบโต้ไปตอบโต้มาแต่สุดท้ายนะครับพอถึงมาประชุมเอเปกเนี่ยก็คิดว่าจะมีพัฒนาการในเชิงบวกน่าจะผ่อนคลายลงได้บ้างนะครับ นี่ก็เลยเป็นภาพที่ต้องจับตาดูนะครับว่าระยะสั้นๆเนี่ยนะครับ น่าจะมีความตึงเครียดอาจจะมีการ sanction ไปมาได้บ้าง แล้วก็เลยเป็นภาพที่สินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยน่าจะทรงตัวในระดับสูงได้ถ้าวิเคราะห์จากการที่ JP Morgan เนี่ยเขาคาดการณ์นะครับแต่พอถึงใกล้จะสิ้นเดือนปุ๊บนะครับ มีโอกาสที่จะผ่อนคลายลงแน่นอนว่าถ้าผ่อนคลายสินทรัพย์ปลอดภัย Hard Asset ทองคำ Silver ที่ขึ้นมาไกลๆเนี่ยนะครับ จากแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยก็มีโอกาสจะถูก take profit ลงมาได้บ้างดังนั้นแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะถือยาวข้ามเดือนไปอย่างที่เราแนะนำกันมาวัน2วันแล้วว่า โอเคช่วงนี้เราไปตาม flow ได้นะครับว่า flow มันเข้าเนี่ย safe haven มันขึ้นขึ้นขึ้นแต่ก็ต้องเน้นเล่นสั้นนะครับและต้องเคลียร์ take profit ออกมาก่อนจะถึงช่วงสิ้นเดือนนะครับนี่ก็เลยเป็นภาพที่ก็เริ่มจะชัดเจนมากขึ้นนักวิเคราะห์เจ้าอื่นเนี่ยเจ้าดังๆต่างประเทศเนี่ยก็วิเคราะห์เหมือนกันนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องทางฝั่งของคุณสตีเฟนมิแลนนะฮะคนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ถ้าใครจำกันได้นะครับเป็นคนที่ทรัมป์เนี่ยแต่งตั้งเข้ามาเป็น governor นะครับหรือผู้ว่าการเฟดโดยตรงเลยนะครับเป็นคนสนิทเป็นที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจคนสำคัญของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับ เขาลาออกมาเพื่อที่จะมาดำรงตำแหน่ง governor หรือผู้ว่าการเฟด7ท่านในเฟดนะครับ ก็คนนี้เนี่ยแน่นอนว่าเขาอยู่ฝั่งค่อนข้างจะ dove ก็คือผ่อนคลายนโยบายการเงินตามความต้องการของคุณโดนัลด์ทรัมป์นั่นแหละเพราะว่าเขาเป็นคนส่งเข้ามาเองนะฮะ และคนคนนี้เนี่ยเมื่อคืนนี้แตะ หลายเรื่องเลยที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เรื่องแรกที่เรามองว่าสำคัญที่สุดเลยเนี่ยเขามีพูดถึงเรื่อง ความตึงเครียดนะครับทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยนะครับ มันจะเพิ่มความเสี่ยงนะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ยต่อ Economic Outlook ก็คือเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มที่จะได้รับผลกระทบมีdownside risk ความเสี่ยงเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญจากเรื่องนี้นะครับ ซึ่ง พอเศรษฐกิจสหรัฐมีความเสี่ยงจากเรื่อง Trade war รอบนี้ มันก็จะเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ทำให้ เฟดเนี่ย จะต้องเร่งในการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับหรือก็คือจำเป็นที่จะต้องลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อพยุงเศรษฐกิจจากความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นจาก trade war นะฮะ นี่ก็เลยเป็นหนึ่งในเรื่องหลักๆที่เขาแตะทั้งเรื่องดอกเบี้ยว่าจะลดแรงว่าเศรษฐกิจอาจจะมีปัญหาจาก trade war นะครับ ดังนั้นระยะสั้นๆเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่านอกจากทองคำเนี่ยจะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย Silver เป็น hard asset ปลอดภัยเช่นเดียวกันตอบสนองได้ดีต่อในช่วง trade war นะครับ trade war ปุ๊บเศรษฐกิจแย่ก็หนุนอีก เศรษฐกิจแย่ปุ๊บเฟดลดดอกเบี้ยมันก็จะหนุนทองคำกับ silver อีกนะฮะ มันก็จะเป็น3 step ที่ลามมาเรื่อยๆจนมาเป็นเหตุผลให้เฟดเนี่ยจะต้อง ลดอัตราดอกเบี้ย ก็เลยเป็นภาพที่หนุนสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วก็หนุน hard asset สินทรัพย์ที่แบบป้องกันความเสี่ยงเหล่านี้ได้นะครับ และนอกจากนี้เนี่ยเขาก็มีการแตะในเรื่องของ rare earth ด้วยนะฮะเขาก็มีการพูดเหมือนกันนะครับว่า ในเรื่องของการส่งออก rare earth เนี่ยนะฮะ ก็เป็นภาพที่จีนเนี่ยเขาบอกว่าจีนประกาศข้อจำกัดนะครับในการส่งออก rare earth นะฮะมันมี ความสำคัญในการผลิตสินค้าระดับ high-end ด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นภาพที่ ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับในเรื่องของ เงื่อนไขนะครับว่าทางฝั่งสหรัฐเนี่ยก็น่าจะต้องยอมบ้างนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า rare earth เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญจริงๆที่สหรัฐเนี่ยไม่มีไม่ได้ในเรื่องของแร่ rare earth นะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยตามที่แบบวิเคราะห์ออกมาจากคำพูดของเขาเนี่ยมันก็น่าจะประมาณว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย การที่สหรัฐเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้แร่ rare earth จริงๆเนี่ยนะครับ มันเรื่องราวมันจะต้องคลี่คลายลงนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย ในประชุมเอเปกเนี่ยน่าจะมีพัฒนาการในเชิงบวกบ้าง เพราะว่าสุดท้ายแล้วสหรัฐเนี่ยถ้าไม่ได้ rare earth จากจีนเนี่ยแย่แน่ๆนะฮะคุณมิลแลนก็ออกมาย้ำเตือนในมุมนี้นะครับว่า rare earth มันสำคัญจริงๆ ต่อเทคโนโลยีระดับ high-end เนี่ย จำเป็นต้องใช้นะครับ สุดท้ายแล้วภาพรวมก็วิเคราะห์ค่อนข้างจะคล้ายๆกันในตลาดนะครับ ก็คือสุดท้ายแล้วมันจะเจรจาได้บ้างในการประชุมเอเปกนะครับ ก็เป็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนนะฮะว่าสุดท้ายแล้วการประชุมเนี่ย มันก็จะเป็นไปในเชิงบวก เป็นไปในเชิงบวกปุ๊บสิ้นเดือนนี้ก็จะต้อง ระวังความเสี่ยงจากตรงนี้ให้ดีเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราเทรดในเรื่องของสินทรัพย์ปลอดภัย hard asset เนี่ยทองคำ silver นะครับ มันก็จะถูกขายในกำไรจากเรื่องนี้ถ้ามันคลี่คลายนะครับ ปิดท้ายกันด้วยกราฟเทคนิคกันซะหน่อยนะครับ ก็ไปดูตัวฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับ ตัว silver เนี่ยก็ต้องบอกว่าจ่อๆใกล้จะทำ all time high อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ติดแนวต้านเทคนิคนะครับ เหมือนกับเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เนี่ยก็ ติดอยู่ในโซน 53 จนถึง 53.47 ดอลลาร์นะครับ ก็เป็นเป้า Fibonacci Cluster ซึ่ง ต่ำกว่า all time high เล็กน้อยที่เขาเคยทำเอาไว้เมื่อวันอังคาร เป้าตัวนี้นะครับ ก็เห็นได้ชัดเจนว่ามันมีนัยสำคัญ เพราะว่าชน all time high เนี่ยทดสอบไปแล้วปุ๊บทิ้งขึ้นมาอีกรอบนึง เมื่อวานนี้ ย่อลงมาบ้าง ทดสอบ retracement Fibonacci 61.8%แล้วก็พยายามยืน ขึ้นมาวันนี้อีกวันนึงทำ new high เหนือจากเมื่อวานได้เล็กน้อย แต่ก็ติดอยู่ในโซนนี้เหมือนกัน แล้วก็ทิ้งตัวลงมาโดนขายทางอะไรลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เขาแกว่งตัวในกรอบแคบ upside จำกัดนะครับ ตอนติดแนวต้านตรงนี้นะครับ downside เนี่ย ก็จำกัดเหมือนกัน เพราะว่าจะเห็นว่า มันก็หลังจากที่ยืนในโซนแบบ retracement เนี่ยได้ที่ราคา 52.37 นะครับ ขึ้นไปติดกรอบแนวต้านลงมาเนี่ยมันก็ยก low ได้นะครับ ภาพแบบนี้เนี่ยเราจึงมองว่า วันนี้นะครับ หรือว่าอีกไม่นานเนี้ยอาจจะเห็นจังหวะที่วิ่ง sprint เร็วๆของราคา silver ได้เหมือนกันนะครับ จากกรอบที่แบบขึ้นมาก็ติดลงมาก็ยืนอะไรแบบเนี้ยกรอบมันแคบลงมาเรื่อยๆ และถ้ามันเบรก 53.47 เนี่ยที่เป็นเป้า Fibonacci Cluster ของเรานะฮะ 53จนถึง 53.4 เนี่ย 47 ก็เป็นโซนสำคัญที่ถ้าเบรกเนี่ย มันก็upside เปิดไปอีก 2 แนวต้านด้านบน Fibonacci นะครับ แต่ถ้ามันเกิดไม่ผ่าน จะหลุด 52.37 จะเป็นภาพของการ confirm การสลับมาพักฐานใน wave ถัดไปนะครับ ลงไปแนวรับที่สีม่วงโซนเดิม 51.1 ถึง 51.54 นะครับ ดังนั้นแล้วนะฮะสิ่งที่เราต้องทำมีอะไรบ้างนะครับ คือ 1 เลยเนี่ยคนที่มี position อยู่เล่น buy มานะครับ เล่นฝั่งแบบหรือว่าตลาด TFEX เล่น long position ขึ้นมาใน Silver Future นะครับ ก็ต้องบอกว่าจะอยู่ในโซนของการต้องจ้องที่จะแบ่ง take profit ขายทำกำไรสลับกับลงมาบ้างนะครับ เก็บกำไรออกมาบ้าง ถ้าราคาเนี่ยไม่ผ่าน เพราะว่าเห็นว่าวัน 2 วันนี้มันติดชัดเจน ถ้าวันนี้มันยังไม่ผ่านอีกเนี่ย แนวต้านเนี่ยมันมีนัยสำคัญละ ดังนั้นแล้วเนี่ยแบ่งปิดไปก่อนก็ได้สักส่วนหนึ่งถ้าไม่ผ่าน 53 จนถึง 53.47 แนวต้าน Fibonacci Cluster สำคัญของเรานะครับ ติดมา 3 วันละ วันนี้ก็เป็นวันที่ กำลังเป็นวันที่ all time high วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสนะครับ วันที่ 3 นะครับ ยังไม่ผ่าน ก็เป็นจังหวะ take profit สำหรับคนที่มี position อยู่นะฮะ และถ้าใครเนี่ย ไล่ซื้อกันขึ้นมาเมื่อวานเนี่ย ตอนที่มันยืนฟิโบนัชชีตรงนี้ได้เนี่ยนะครับ ก็บอกว่า มันก็ยังไม่ใช่ของการทรงที่จะพักฐานลงมาอย่างน่ากลัว เพราะว่าจังหวะกระแทกลงมาเนี่ย ต้องบอกว่ามันมีจังหวะที่ RSI เนี่ยชิงทำ new low ต่ำกว่าไปแล้วนะฮะทิศทางแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสัญญาณ hidden bullish divergence คือสัญญาณที่ยก low run trend ขึ้นมาต่อนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยระยะสั้นเนี่ยใครซื้อมาเมื่อวาน หรือเมื่อตอนเที่ยงตอนบ่ายที่มันทิ้งตัวลงมาเนี่ยนะครับเป็นจังหวะช้อนซื้อที่ค่อนข้างสวยในนัยยะของการเล่นระยะสั้นนะครับไม่หลุด low แท่งที่มันทิ้งลงมาเมื่อตอน4โมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับที่ทิ้งลงมาเร็วๆเนี่ย ก็เลยเป็นภาพที่ เล่น scalping สั้นๆ แล้วก็แบ่ง take profit นะครับโซนเดียวกันเลยไม่ว่าจะเป็นถือระยะสั้นหรือถือระยะกลางนะครับมีจังหวะเด้งขึ้นมาละจากสัญญาณ hidden bullish divergence ตัวนี้ขึ้นมาแนวต้านตรงนี้ถ้าเล่นสั้นเนี่ยก็ปิดทำอะไรได้ไม่เสียหายอะไรจาก 52.37 เนี่ย ขึ้นมา 53 53 ต้นๆเนี่ยก็ ประมาณสัก 0.7 เหรียญเกือบเกือบ1เหรียญก็ค่อนข้างจะโอเคละนะฮะ ก็ 2%โดยประมาณนะครับ ก็จะเป็นภาพที่ทำกำไรในกรอบสั้นๆแบบนี้ ก็น่าจะโอเคนะครับ ก็เป็นภาพประมาณนี้นะครับ ต้องรอการเลือกทางสำหรับ Silver ระยะสั้นๆเนี่ยติดแนวต้านฟิโบนัชชีย่อลงมาก็ยังมี Hidden Bull Di คอยหนุนอยู่ดังนั้นแล้วต้องรอเลือกทางนะครับเบรกตัวนี้ได้นะครับ upside เปิดไป 2 แนวต้านด้านบน มี long position หรือมีฝั่งซื้ออยู่เนี่ยรอไปปิดด้านบนนี้นะครับ แต่ถ้าหลุดก็จะต้อง stop loss ออกไป มีกำไรก็เก็บกำไรออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าสัญญาณ hidden bull di ตรงนี้จะโดนล้างถ้าหลุด 52.37 แล้วค่อยลงไปรอซื้อนะครับ ที่โซนสีม่วงด้านล่างเหมือนเดิม เป็น demand zone นะฮะ สำคัญ และเป็นแนวฟิโบนัชชีเก่าก็กลายไปเป็นแนวรับสำคัญด้วยแถมจะเป็นกรอบด้านล่างของกรอบขาขึ้นละเส้นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะทดสอบแนวต้านไม่ผ่านแบ่งขายทำกำไรสำหรับ Silver ถ้าผ่านได้ก็โอเคแบ่งถือต่อขึ้นไปได้ที่โซนด้านบน แต่ถ้าหลุดปุ๊บโซนเนี้ย32 52.37 เนี่ยต้องปิดต้องหนีออกมาก่อนนะฮะเก็บกำไรออกมาบ้าง เพราะว่ามันจะเป็นจังหวะที่สัญญาณ hidden bull div เนี่ยโดนล้างนะครับมี new low ก็จะเข้าสู่การพักฐานแล้วก็ลงไปเนี่ยที่โซนนี้นะฮะยืนได้เข้า buy อีกรอบหนึ่งที่โซนด้านล่างนะครับ ยัง bias ฝั่ง buy เหมือนเดิมนะครับย่อ buy ไม่ว่าจะเล่นสั้นเนี่ยตอนนี้เป็นจังหวะปิดขายทำกำไรละนะฮะ หรือว่าเล่นระยะที่อยาก safe safe หน่อยเนี่ยรอ buy ด้านล่างโซนตรงนี้เหมือนเดิม นะครับประมาณนี้สำหรับ Silver ส่วนทองคำเนี่ย คล้ายๆกันเลยนะฮะแต่ก็จะแอบทำ all time high ได้แซง Silver ไปในระยะสั้นละสลับมาวิ่งแรงกว่าแล้วสำหรับตัวทองคำนะครับ ซึ่งเราก็ไม่อยากจะให้fever กันไปมากนะครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นภาพที่ all time high แหละ เทรนแข็งชัดเจนต่อเนื่องแหละ แต่ก็คือ การที่เขา ขึ้นมาไกลๆขนาดนี้นะครับ มีอีเวนต์สำคัญรออยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ CPI ที่เลื่อนการประกาศในวันเป็นวันศุกร์หน้านะครับ แล้วก็มีการประชุม APEC อีกนะฮะที่ตลาดมองว่าจะคลี่คลาย แล้วก็จะเป็นในเรื่องของประชุมเฟดอีกช่วงสิ้นเดือนนะครับ แล้วก็ government shutdown เนี่ย ไม่รู้ว่าเขาจะคลี่คลายลงได้เมื่อไหร่ ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยที่มันขึ้นมาจากหลากหลายเรื่องแบบนี้ ก็จะต้องเน้นเล่นสั้นนะครับ ดีดมาเนี่ยจะเห็นว่ามันเหวี่ยงทีระดับแบบ 30-40 เหรียญเนี่ยแวบเดียวก็เหวี่ยงลงมาแล้วนะครับ ก็ชนแนวต้านเนี่ยเราปิดทำอะไรไปก่อนนะครับ เช่นเดียวกับณปัจจุบันนะครับที่ ราคาทองคำเนี่ยขึ้นมาได้ตามแผนเลย เมื่อวานนี้เนี่ยเราให้แนวต้านอยู่แนวเดียวเลยคือ 4235 ถึง 4245 นะครับ แล้วเมื่อวานเราประเมินว่านี่คือแนวรับของเราในการย่อ buy แล้วพอมันย่อลงมาปุ๊บยืนได้เนี่ยชัดเจนว่ายืนเนี่ยหลายชั่วโมงเลยจนถึงช่วงค่ำดึกๆเลยด้วยซ้ำทิ้งไส้ยืนได้เนี่ยก็โอเค ไปต่อ throwback zone breakout ยืนได้ไปต่อ แล้วก็ เป็นโซน take profit นะครับเนี่ย 4235 ถึง 4245 เราให้เป็น Fibonacci cluster โซนสำคัญโซนเดียวเลยของแนวต้านทองคำเมื่อวานนี้ แล้วพอชนปุ๊บมันทิ้งลงมาอย่างรวดเร็วนะครับ ในระดับสัก เกือบเกือบ40 เหรียญเลยนะฮะ เนี่ยก็เลยเป็นโซนที่เราก็ย้ำมาเสมอว่าชนแนวต้านแล้วปิดทำกำไรไปเถอะนะฮะปิดได้เลย เพราะว่ามันเหวี่ยงผันผวนสูง ถึงจะเบรกไปเนี่ย มันก็จะมีจังหวะกลับลงมากระแทก 30 เหรียญ 40 เหรียญ 50 เหรียญแบบนี้ลงมาให้เราเข้าใหม่นะครับ จังหวะเข้าใหม่เนี่ย ถ้าเราเห็น hidden bull div แบบนี้เราสามารถ run trend ขึ้นมาต่อได้นะครับ RSI ย่อตัวลงมาทำ new low แต่ราคาทองคำเนี่ยยก low ขึ้นมาได้แบบนี้ มันก็จะเข้า เล่น buy ได้เหมือนเดิมนะครับ ตามเทรนด์ที่มันแข็งแกร่ง ดังนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เลยเป็นภาพที่กลับมาติดแนวต้านอีกแล้ว มี hidden bull div เหมือน silver เลย แล้วก็ขึ้นมาปุ๊บติดแนวต้าน 35 45 โซนนี้เป็นแนวต้านที่ปิดทำกำไรสำหรับสาย scalping น่าซื้อมานะครับ ในตอนที่มันย่อตัวลงมาช่วงบ่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับราคาทองคำก็ค่อนข้าง อยู่ในโซนที่ เข้าโซน Take Profit เป๊ะๆเลยสำหรับใครที่ซื้อมาจากเมื่อวานนี้ตามแผนนะครับ ปิดทำอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็ ลงมารอย่อซื้อที่แนวรับโซนเดิมนะครับ ถ้าจะให้สวยๆเนี่ยมันมีจังหวะเด้งกันขึ้นมารอบหนึ่งแล้วอาจจะเคลียร์ไปแล้วสำหรับสัญญาณ hidden bull div ตรงนี้ ย่อตัวรอบหน้าเนี่ยเราก็หวังว่า โซนที่ปลอดภัยหน่อยเนี่ยจะเป็นโซน demand zone ที่เขาก่อตัวเมื่อวานนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวรับเดิมนั่นแหละ 41 4173 4180 นะครับ โซนนี้ย่อลงมายืนได้ยังเข้าต่อได้สวยๆ ตามเทรนด์เดิมไม่มีปัญหาอะไรนะครับ และโซนสำคัญเลยเนี่ย ถ้าเกิดมันหลุดล่ะ เหมือนกับ Silver นะครับว่า ถ้ามันหลุด 52.37 เนี่ยหลุดเราต้องลงไปรอซื้อด้านล่าง มี buy อยู่ stop ไปหรือว่าปิด trailing stop ล็อกกำไรของเราออกไปนะครับ และก็จะลงไปรอซื้อที่แนวรับด้านล่างที่ 4130 ถึง 4115 ที่เป็นเป้า time frame ใหญ่เลยเส้นสีม่วงตรงนี้นะครับ เราวัดมาจากแบบภาพใหญ่มากๆเลยนะฮะ 261.8% Fibonacci นะครับ แล้วก็ เป็น cluster กันกับชุดเล็ก และ swing low ที่ไม่ควรหลุดเลยคือ 4,090 นะครับ ก็จะเป็น 2 แนวรับถัดไปสำหรับใครรอย่อซื้อ ถ้าลงมารอบนึงเนี่ย เราเชื่อว่าจะมีการเด้ง rebound อย่างน้อยๆรอบหนึ่งเพราะว่ามันจะเกิดสัญญาณ hidden bullish divergence นะครับ ถ้ามันลงมาเนี่ย เราเชื่อว่ามันจะมี hidden bull div นะฮะรอบหนึ่งและอย่างน้อยเนี่ย ถ้ามันหลุด ตรงนี้มานะครับ สมมุติว่ามันมี take profit ไปในโซนแนวต้านเนี่ยหลุดมานะฮะแนวรับแรกเอาไม่อยู่เนี่ย ปิดทำกำไรไป stop loss ไปถ้าใครเพิ่งเข้านะครับ แล้วค่อยลงไปรอช้อนซื้อด้านล่าง safe ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ลงมาเด้งรอบแรกเนี่ย ถ้ายังยก low ได้ยืนแนวรับตรงนี้ได้ยก low จาก 90 ได้เนี่ย เรามองว่ามี technical rebound ขึ้นอย่างน้อยรอบหนึ่งกลับมาทดสอบโซนเดิมนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนรอซื้อเนี่ยเราก็มองว่า ต้องรอณปัจจุบัน เพราะว่าเป็นจังหวะทดสอบแนวต้านทั้งทองคำและ silver เลยนะครับ ถ้าเบรกได้เหมือนกันนะครับ มีแนวต้านฟิโบนัชชีเหมือนเดิมคือ 4269 จนถึง 4324 4360 เป็นแนวต้านถัดไปเป้า all time high ถ้ากรณีที่มัน break high เดิมและไปต่อได้นะครับ นี่ก็คือทิศทางที่เรามองว่าเน้นย่อ buy อย่างชัดเจน แต่ณปัจจุบันเป็นจังหวะที่ชนแนวต้านขายทำกำไรไปก่อนดีกว่า ถ้าไม่ผ่านเนี่ยเรามองว่าค่อยย่อซื้อใหม่ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับทิศทางของสิ่งที่เรามาเทรดกันเป็นประจำคือทองคำกับ silver นะครับ ขาขึ้นชัดเจนนะฮะติดแนวต้านขายไปก่อนค่อยย่อซื้อเข้ามาใหม่นะครับเน้นเล่นสั้นป้องกันความเสี่ยงจากหลาย ๆ เรื่องราวที่นักวิเคราะห์หลาย ๆ ค่ายเนี่ยรวมถึงเจ้าหน้าที่เฟดเนี่ยก็ประเมินว่ามันก็จะมีเรื่องสำคัญหลาย ๆ เรื่องที่มันจะไปจบที่สิ้นเดือนนี้นะครับโดยเฉพาะประชุมเฟดและการเจอกันระหว่างทรัมป์กับสีจิ้นผิงนะครับ อาจจะมีจังหวะผันผวนแล้วก็โดนขายทำกำไรลงมาได้เป็นช่วง ๆ นะครับ โอเค นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดสำหรับวันนี้ที่เรามาเล่าให้ฟังวิเคราะห์กันได้ฟังต่อจากเมื่อวานนะครับ ก็น่าจะ หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและชมรับฟังกันนะครับติดตามรายการเราได้ทุกวันช่วงเย็นเวลา 5 โมงเย็นนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ